สวัสดีครับผม เอา FC ทั้งหลายมาตัดเอาเด้อลำมันอ่ะมาถ่ายถึงเป็นแล้วเด้อเนี่ยผัวลำงามงามพี่น้องเอ้ย ลำมันอ่ะงามคักงามแน่ เฝ้าพากันมาเอาเด้อ เบิ่งมันรถผู้น่ะมีแต่หัวบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเบิ่งเอาผู้น่ะ เอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องผู้น่ะ พี่น้องเอ้ย ทั้งใหญ่ทั้งยาวเกล็ดมังกรพี่น้องคุณน่ะ มื้อนี้มาไถให้เบิ่งแล้วพี่น้อง มาขุดแล้วคุณน่ะ ลำมันก็งามงามพี่น้อง เอ้ยเบิ่งเอารถเพี่น้อง คุณน่ะ ใหญ่คัก คุณน่ะเบิ่งพี่น้อง เอ้ยขนาดตัดลำแล้วนี่เนี่ยพี่น้องเนี่ยขนาดตัดลำแล้วหัวมันก็ยังหัวใหญ่อยู่หัวพี่น้องเบิ้ง หัวนี่บ่ขาดแต่3 โล 4 โลพี่น้องเนี่ย โอ้ยหัวเบิ้งหัว บานปานดอกเห็ดอีกคือกันนะพี่น้อง คุณน่ะ เอ้ยหัวลำมันนะพี่น้องเอ้ย งามจัง เอ้ยดกคักพี่น้อง คุณน่ะ เอ้ย ดกคัก คุณน่ะ คุณน่ะเบิ่งเอาน้องคุณน่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่เน่าพี่น้องเอ้ยบ่เน่า บ่เน่าพี่น้อง คุณน่ะ มื้อนี้คนงานมานำกัน4 คนโอ้หัวนี่แม่คืองามแท้ พี่น้องอันนี้บ่ขาด3 โลพี่น้อง หัวพี่น้องเบิ่ง เบิ่งมองไทยเสียพี่น้องเอ้ย เสียเบิ่งเบิ่งมันแตกจังซี่เลยเนี่ยเสียพี่น้องแบบบ่ได้ตัดลำพี่น้อง ใบมีดก็เลยหะมันไปก่อนเหีย เดี๋ยวเบิ้ง ใบมีดหะมันแตกออกก่อนพี่น้อง กระเทิงมันหัวยาวมันก็ทั้งทีหัวพี่น้องลำอ่ะงามบ่พี่น้องว่า เฝ้ามาเอาเด้อ เดี๋ยวผมไถเบิดได้เนี่ยผมให้ฟรีให้ฟรีพี่น้องคุณน่ะ งามคักลำมันน่ะคุณน่ะ เบิ่งตารถทีขนาดเลยเจ็ดมังกร คุณน่ะพี่น้อง ผู้ใดว่าตัดลำแล้วหัวบ่ใหญ่บ่แม่นเด้อพี่น้อง ขนาดผมบ่ได้มาลิแหนงลิอย่างนี้เนี่ย เบิกเอาพี่น้อง รอมานานแล้ว ขุดมันหัวใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย อันนี้ก็สิได้ไร่ละ8 ตันขึ้นไปเนี่ยพี่น้อง บ่รู้ว่ามันจะขึ้นไปเท่าใด เดี๋ยวเอาไปขายเบิ่งก่อนผมจะค่อยซีบอก ว่าได้ไร่ละเท่าใดแท้ คุณน่ะพี่น้อง หัวใหญ่บ่พี่น้องว่า พุ้นน่ะ เบิ่ง เอ้ย เฮีย พี่น้อง มันหัวใหญ่หัวยาวแล้ว รถมันออกจากคลองน่ะพี่น้อง มันออกจากคลองมา แล้วรถก็เลยเหยียบมันก่อนจังซี้นะพี่น้องนะ เนี่ยจังซี้ รถก็เลยเหยียบมันก่อน พุ้นน่ะพี่น้อง เป็นตาสะออนบ่พี่น้องว่า ราคามันอยู่บ้านผมก็แค่ 2 บาท 20 ตังค์ เท่าใดก็สิได้ขุดหั้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย หาส่งเงินล้าน หาส่งดอก ธ.ก.ส. พี่น้องเอ้ย ปาดเบิ่งเหง้านี่พี่น้อง ปื๊ด พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ ใหญ่คักบ่พี่น้องว่า นี่ละมัน 15 เดือน หว่านเกลือรองพื้นไร่ละสองกระสอบซื่อๆ เนี่ยพี่น้อง สุดยอดบ่พี่น้องว่า อ้าว เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ขุดมันหัวใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งแล้ว เบิ่งแล้วก็แชร์ให้ผมนำเด้อ สวัสดีครับผม